จูงกะจูงกะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เลิกงานสี่โมงเย็นก็ไปเก็บเห็ด อันนี้เขาเรียกภาษาสวีเดนเขาเรียก ภาษาสวีเดนเขาเรียก คันตะแหลน
ค่ะ อืม
ภาษาคล้ายๆกับเห็ด
เห็นเห็นมันปูบ้านเราเรียก
มันปู เห็ดมันปูบ้านเรา แต่ว่าราคาแพงมากที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาขายกิโลละสองร้อยสองร้อยห้าสิบเก้าโครน เกือบไปเกือบเกือบเก้าร้อยกว่าบาท เออเกือบเกือบเก้าร้อยบาทบ้านเราต่อกิโล ฝรั่งเขาจะชอบกินมาก ยุงกัดเหรอคะ <laughs> ตากล้อง ตากล้องตกใจยุงกัด <laughs>
อยากจะตบให้
ตากล้องจะมาตบให้ก็เกรงใจ กิโลละที่อันนี้เพื่อนเขาทำเพื่อนเขาเก็บขายเจ๊ขายกิโลเท่าไหร่คะ
<laughs> ขายโลร้อยแปดสิบ
เจ๊ขายเจ๊ขายกิโลละร้อยแปดสิบแต่ว่าไป
ขายส่งไง
ขายส่ง อันนี้ขายส่งร้อยละกิโลละร้อยแปดสิบแต่ถ้าไปถึงแต่ถ้าในซูเปอร์น่ะเขาขายกิโลละสองร้อย
อืม เขาเอาไปขาย สองร้อยเก้าเก้าเลยเหรอ
สองร้อยห้าเก้างามเห็นแล้ว
ห้าเก้าอืม
มันสองร้อยห้าเก้าอืมที่อีกาแม็กซี่อ่ะอืม
อืม อืม
ขายแพง
ทำซอสอร่อย
เออฝรั่งเขาจะชอบมากๆเลยเนี่ยมันถึงแพงอ่ะ
ทำใส่แซนด์วิชน่ะเอาไปไปคั่วกับเนย
อืม เนยกับอุสอ่ะ
กับเกลือกับอืมอืม
เออเนยเขาบอกว่าตั้งกระทะแล้วตั้งเนย ใส่กระทะแล้วก็ใส่เนยก่อนใช่ไหม
อืม
แล้วพอร้อนก็ใส่อันเนี้ยผัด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 แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหนึ่งใส่เกลือนิดหนึ่งเขาบอก
อืม เพราะเห็ดนี้เวลามันมันมันเข้ากับเนยแล้วมันมันมันหอม
อืม
ถ้าผัดกับเนยแล้วมันรสชาติหอม
เคยกินสองสามครั้งแต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็อร่อยอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบมันอยู่ที่คนชอบไม่ชอบเนาะแต่นี่จะชอบเห็ดไอ้นั่นมากกว่า
อืมอร่อยอืม ใช่ คนไทยรสชาติไม่ค่อยชอบแต่ฝรั่งเขาอร่อยมันเป็นมันๆแบบ หอมๆแบบอืม
อืม ยุงก็เยอะเนาะ
อืมป่าเนาะคะ
อันนี้ฝนเมื่อกี้เลิกงานมาฝนเพิ่งหยุดตกนะพอฝนหยุด
โอ้จนเสื้อแห้งเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้เลิกงานเสร็จก็เอาเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าใส่ในรถแล้วก็มาเลยนัดกับพี่เขาเลิกงานก็ มาหาเลย โดยที่ไม่ต้องเข้าบ้านขับรถจากโรงงานเสร็จแล้วก็เข้าป่ามาเลยเอาเสื้อผ้าไว้บนรถ
เราก็เดินเยอะนะสองชั่วโมงกว่าๆนะมา
สามสามชั่วโมงวะเกือบสามชั่วโมง
อืม นี่กี่โมงแล้วนี่ทุ่มหนึ่ง
จะเออตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนี่
เธอ เธอมาสี่โมงกว่าๆเนาะอืม
อืมมาสี่โมงกว่านี่ทุ่มหนึ่งแล้ว
อืม
อันนี้มันไปเจอแหล่งของมันช่วงว่าช่วงช่วงนี้นะเห็ดที่เคยเก็บใกล้จะหมดแล้วไอเห็ดไคโยหวานนะเห็ดผึ้งหวานนะใกล้หมดแล้ว ก็คือเห็ดอันนี้เขาจะขึ้นมาแทนเขาเป็นช่วงๆเป็นฤดูของเขาไป ฤดูเนี้ยเป็นเห็ดเหลืองเนี่ย แพงมากทุกคน จ้ะขอบคุณมากค่ะ ปัดปัดปัด ปัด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 เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลืองทุกคน หืม เออเดี๋ยวเก็บเห็ดเหลืองก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บเห็ดเพิง ดูอันนี้ไปอยู่ในหลืบ อุ้ย อุ้ยอยู่ในหลืบ คนก็อุตส่าห์เห็นอีกเนาะ ว้าใหญ่จนเจ๊
อืม
ใหญ่มากเลยดู
ยุ่งพึ่งพางพึ่งพางอ๋ออ๋อ
ดู อ่ะตัดขาออก
เลิศ
อ่ะ ตัดขาเมื่อกี้ดึงมาไม่ได้ตัดขา
สวยค่ะโอ้ยเนี่ย
อ่า
ปกปก
ปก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 ไหนดูอืมแรกเริ่มแรกแย้ม
ดอกเดียวก็จะได้
เอออืมตะน้อยนึง
ดอกน้อยๆนึงก็จะบ่เสี่ยงไว้อยู่บ่ให้มันใหญ่กว่านี้
เออ
ดอกเดียวอะ เอาไปซื้อละเด้อเอาเล็กๆข้างหลังก็มีอีก
อืมหักขาไว้แล้วนะทุกคนนี่ หักขาเขาไว้แล้วนี่ อืม อืม อืมไม่ได้เอามีดหัก เอามือหักเองเลยนี่ เสียงฝรั่งเจ้ เสียงฝรั่งมาแต่สายมาเว้าอยู่พี่ ฝรั่งก็มาเก็บเห็ดเหมือนกัน นู่นเสียงคุยกันนะเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชาย เออสงสัยเขาขี่จักรยานเพราะมันเป็นทางจักรยานเนาะ
จุ่มเล็กเฉยๆจุ่มเล็กจุ่มเล็ก
ชิมิ
ชิมิชิมิชิมิ
ชิมิชิมิชิมิระวังขาเหยียบนะนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เอ้ย
นี่
ชิมิชิมิ
ดอกน้อยดอกน้อยแต่ว่ามัน มันอยู่ลึกนะ
แต่ขาเขาใหญ่เออขาเขายาว
ขายาว ทอง
ทองคำแท่ง
ทองคำใครเห็นใครจะไม่เก็บ พุ่นเห็นบอกคุณเนี่ยเหลืองๆตุ้มดิ้ม พุ่นใต้ต้นไม้เห็นป่ะน่ะเหลืองๆใกล้ๆมองไป
<laughs> โอ้มัวแต่มองทางนี้
ต้องมองไกลๆอย่างเงี้ยเห็นเหลืองๆแบบ
อืม
เห็นป่ะล่ะ ดอกใหญ่
ตากล้องกับคนเก็บไม่สามัคคีกันเลยนี่
โอ้ดอกใหญ่มาก
สวยกว่าเห็ดก็คนนี่แหละไอ
นางสาวไทยละไป เอาตัวเองเอาเห็ดนั่นตัวเองไปเห็ด คันยุบันไปเห็นไหมมันนะเราต้องไปเราต้องขุดมันด้วย
อืม นั่นแตกแล้ว
มันแตกเอง น่ะเห็นป่ะมันกรอบกรอบมากเลยนะ
อืม
โอ้ ยุ่งกับพ่อยุ่ง
คนกับพ่อคน
คนกับพ่อคนเห็ดกับพ่อเห็ด
เห็ดกับพ่อเห็ด <laughs> บ่อึดคือเฮาหรอกบ่อึดบ่ทน
เก็บเห็ด มันบ่เก่งคือเฮามันเห็นเฮามันก็ถอยอยู่เลย
<laughs> เราข่ม
เฮามันนำ
<laughs> ฝรั่งเก็บเห็ดแค่ตะปุแค่แบบอ่ะเอา
ไป อ่ะบางทีมันมันเห็ดเผิงอัน มันเป็นเห็ดเผิง
ใส่
เข้ามามืดโพด แล้วไปเสียเวลากับตรงนู้น โอ้เห็ดเห็ดอันเห็ดพากำลังเกิดขึ้นมาเนี่ยมันกันเหลืองไม่ดอกเดียว มันมีดอกเดียว โอ้ เอาสองอีก
โง่บางท่าเก็บเห็ด
ที่การนะผูกข้างเขาดีแหละไปหาหมอ
<laughs> ยันออก ยัน ยัน
เชือกเนาะเชือกผูกจากไอ้ต้นไม้หน้าบ้านต้นไม้ที่เราเข้าเนาะ
โว้
เชือกมัดเอวเจ้าของไปเนาะหมุนติ้วๆไป
<laughs> เหมือนเหมือนมัดเอวเด็กน้อยยันเด็กน้อยหายวะ
ว้ามัน
ยันหายวะ
ย่างน้ำก้นเสือกเจ้าของแล้วเนาะออกมาเออ
เอาเอามาเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง หากินง่ายๆ